เออเอาสาธุเอารับไปเนาะ
ครับผมวันนี้ครับ
พยานพุทธ
นี่ไหลบ่ได้เออ
พยานพุทธครับ
บ่แมันว่าบ่แมันว่าเขาไหลบ่ได้
อ่าเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ความหมายว่าสคริปต์เราน่ะ
ใครยังไม่ได้ตีเข้ามาวะครับเอาผมเหลืออีก
เราต้องเตรียมสคริปต์
เพิ่นสิมาบอกให้หยุดเขาแก่มันก็บ่ได้
สองนาที กับข้าวกินน้ำกันเนอะ
มันต้องมีเวลาชัดเจน
เตรียมตัวเตรียมตัว
เราเลิกกี่ทุ่มพ่อวันนี้
ฮะ
เลิกกี่ทุ่มครับ
ว่าเปลี่ยนเวรครับ
ไม่รู้ยังยังไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่รู้ใช่ไหมครับ
ยังไม่ชัดเจน
เตรียมตัวมาเปลี่ยนเวรครับ
นี่ครับผม ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่ชัดเจนนะครับผม
เชิญนะครับใครจะร่วมบุญร่วมกุศลก็เชิญได้เนาะ
โอ้ยวงสองเขากำลังตั้งเวทีตั้งห่านไปเที่ยวปั๊บไป
ทำบุญได้ตาม
นี่ครับ
พ่อ
ศรัทธาใจ
พ่อบี้ครับ เสีย
ไอ้
ของพี่น้อง
บี้ครับ
ลุงปิยะพ่อ
สาธุชนทุกคนทั้งหลายทุกท่านนะครับ
ทีมคนม้อยครับพ่อผู้จัด
เออ
เรียนเชิญได้นะทุกท่าน
ครับผม
เฮกันตึมๆอยู่ฟังพุ่น
นะ เรียนเชิญได้ทุกท่านนะครับ
แม่นเลย
เขาเขาก็เฮกันมวนกลุ่มอะเนาะอยู่ฟังพุ่นเนาะ
กองการกุศลแล้วก็มีด้วยกันหลายกอง
คือสิมวนท่านนี่มวนกอได้ล่ะ
เอาตกใจ
ทั้งนี้ก็มวนกว่านี่ เดี๋ยว
ตกใจหมด
ไอ้ยังกับแม่ลาเจ้าคืนกันสิประกาศแข่งกันกับโคโซกันแล้ว
มวนกว่าครับ มาขึ้นจนไม่มีหมองอยู่ครับ
วันนี้ไม่มีแมวล่า
วันนี้ไม่มี
เมื่อคืนเสียง
ไม่มี
เช็ค
วันนี้
เวลาเหรอ
เช็คสองเพลงแล้วก็ให้เงียบเลย
เงียบเลย เช็คสองเพลงแล้วก็เงียบเลย
แต่วันนี้อร่อยเลย
ทำบุญ รอ
อ๋อ
สามทุ่มรอปุ๊บตุ้ม
ผู้เป็นสัญญาณ
เมื่อคืน
แล้วก็
เล่นเลย
เขาเลิกแล้วจะไม่ยอมเลิกเลย
ตึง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 เลย
พี่น้อง
มันอะไรไม่รู้
สุดยอดครับ
ไป กินยาตัวไหนมาไม่รู้
พ่อหล่อมากครับพ่อกานต์ชัยวันนี้
ปาติโท
แกมันจริงๆเมื่อคืน
พ่อลูกคู่บุญ
ซื้อ
ยังว่าพ่อ
ผมต้องหนีอ่ะ
โอ้ ยรองเท้าไหม
ดูครับ
อันนี้ก็ราคาหมื่นกว่า
ยอมแพ้
สุดยอดครับ
เขาหมื่นกว่า
เอาติดเข้ามากันเลยครับเชิญนะครับ
สองหมื่นกว่า อันนี้
รวม
อันนี้
ก็
ทำบุญกันได้ตาม
อันนี้ราคา
อันนี้ตีราคา
อันนี้
อัจฉริยะ
มาได้
ตีราคาบ่ได้
ตามกำลังศรัทธาใจของพี่น้องทุกท่าน
จะไปซื้อทองก็แพง สองบาทก็เกือบแสนเลยโอ้ยบ่
เอาคือว่าลงวันลง
ลงก็บ่เกินสองร้อยดอก
ว่าวันลงลงสามพันนี่เท่า
นะก็
บ่บ่บ่ถึงดอก
ลงบาทละสามพัน
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเอาละครับในช่วงก่อนจากนี้ไป
ทองนั่น แต่มันบาทละสามหมื่นห้า
ก็
พี่โยสวัสดีครับพี่โย
เจ็ดนาฬิกานะจะมอบเสียงประชาสัมพันธ์นี้ให้กับ
ไอ้ หนึ่งเก้าพันสองหมื่น
คอยซื้อตอน
คุณ
คอยขาย
นั้นสอง
เข้าทาลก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 
คอยขายมาสี่บาท สี่พัน
คอยซื้อเมื่อละสิบบาทเนาะ
โลกเออไม่ใช่
กันวางสั่น
ไอ้มันใจนะตกซะเถอะ
อยู่อัน ช่วงมันสองหมื่นสอง
เออ
นะครับ
หมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดสอง
อ่าเข้าทารกจะได้ประชาสัมพันธ์กันต่อไปนะครับเชิญครับ
นี่หานี่หานี่สองสิบสองบาทคอยซื้อ
อืม
อันนี้
มันยังบ่ได้
ได้ ได้เพิ่มอีกสองบาทบ่พ่อ
ขายเอารถเด้ขอยขายเอารถเด้ขอยขายเอารถดำเด้
เออ
ใครมันมาขายช่วงนี้เนาะ
ขายตอนนั้นได้สามหมื่นพอได้กำไรอยู่เด้
น้อมถวาย
นี่ครับ
ได้สามหมื่น
สามหมื่นสาม
พอดีพอดี
ยังก็ได้ ยังยังพอ
อารัน
ช่วงนั้นช่วงเราเจ้ารถถ้ามันสามหมื่นสองเนี่ย
สา
ฮะ
สามหมื่นสองอ๋อจะเสียค่าธรรมเนียม
ธุ
แมน
ก็ไม่
อันนี้นั่น
วันนี้ทั้งวันเลยเอาขวดไปหมดเลย
ซื้อซื้อยังได้
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
บ่ต้องเก็บบ่ต้องเก็บ
อ้าวมาแล้วคนสวยแฟนคลับของ
ครับ ครับ
คนเราบ่ต้องเก็บเงินเดี๋ยวนี้
อุ้งยิง เนี่ยเดินทานเดินกินติดยอด
นี่ครับ
เก็บเสียง
กระป่ายังยามเย็นเนี่ยอร่อยไหม
นี่ครับแอดมินครับพี่โยนะครับ
อร่อยป่ะจ๊ะ
เหนียว
นี่ครับแอดมินโย
อร่อยไหม
กราบ
ความอร่อยเนี่ยสู้ทำบุญไม่ได้นะ
กำลังอัพคลิปครับผม
ถ้าทำบุญแล้วจะสวย
ที่เห็นแบบนี้ไม่ทำอะไรนะครับอัพคลิปนะครับ
เออถ้ากินมากแล้วมันจะอ้วน
โอ้ย
อัพคลิปให้ FC นะครับ F
สองไง
อัพคลิปให้ FC ได้ดูนะครับผม
เจ้าสิ
นี่ครับ
ลูกสาวเขาอยู่นี่เนาะไอ้เฟซเนี่ย
อืม
ทายอยู่คุณยังค่อยมาผิดตัว
ไม่รู้อะ คืนนี้ยังไงไม่รู้ครับถนน
ครับผมบรรยากาศครับ
ขอโทษไทย
ถนน
ไปบ่อน
ถนนเดินทางถนนทำบุญถนนสาย
คนละคนเลย
มาแล้วครับไฟนะครับ
บุญเส้นนี้ บอกก่อนนะคันแรกนะผมบอกไว้ก่อนเลย
ไฟอันสวยงามมาแล้วนะครับ นี่ครับ
ขับบันไดก็จุดพุ
เวทีอันสวยงามก็เริ่มแล้วครับ
ตุ้ม สามทุ่มตำรากันไปหน้า
ติดแล้วครับ นี่ครับ
ของเราก็
บรรยากาศรอบๆนะครับ
นิมนต์หลวงพ่อลงมาชักพระป่าได้เลยกลับบ้าน
นี่ครับบรรยากาศ
ทิ้งด้วย
ใกล้นิด
ตัวใครตัว มา
มื้ออื่นก็กลับแล้ว
เอาพี่สวัสดีครับ
เออเจ้า
เรามา
พี่
หน้าที่
ตามให้กลับ
คนคุณเวสวัสดี
พบย
บ้านเพราะเรามานานเกิน
ครับผม
เจ้าหน้าที่มูลนิธิ
มาเด้อมาเอินมาเอินมาเอินสิบห้ามือแล้วครับ
เจ้าหน้าที่
สิบห้ามือแล้ว
ที่อยู่ปากทางเข้าวัด
มานี่หรือมาหยุดพี่ก่อนแล้ว
โปรดทราบด้วยนะครับ
มานี่โดยเฉพาะเลย
เดี๋ยวจะมีรถ
มาพูดแล้วก็มา
สองคัน
บริการก็ได้มาพี่
ท่านปล่อยเข้ามาเลยนะฮะวิ่งตรงมาเลย
ฟรี งานฟรีครับ
นี่ครับ
ผมวันหน่อยเด้อ
มาเอินมาเอินขวัญกันมา
มาเร็วๆนะครับผม
สอง
สถานที่วันนี้งานฟรีนะครับ
สองดอเด็กทอทง
สิบห้ามือแล้ว
ใครมาช้าไม่มีที่ยืนนะครับผม
ครบ
สี่หกเจ็ดกทม
เครื่องเดือน มือนี่เนาะ
มาช้าไม่มีที่ยืนนะครับ วันนี้
เครื่องเดือนมือนี่เครื่องเดือนมือแรงนี่แหละ
เจ็ด
ที่ขยับ
ครบกับพอดี
มันจะไปรู้เลยผมก็ต้องอ่านเราเด็กก่อน
วันนี้ไม่มีแมวลงแมวล่าเด้อ
ไม่รู้ว่าใครเห็นทะเบียนสอง
ยิ่งตึมกันก็ใส่
นะ สี่หกก็ปล่อยเข้ามาเลย
กันเลยจักว่าอย่างตอนนี้ก็บ่มีบ่มีลิเกบ่มี
แล้วก็นอนหนู
อันอิหยังคือวัดวัดปิ้งเนาะ
ขอไข่ หกสาม
อันนั้นเครื่องหนัง
อันนี้ประทะกันเนี่ยโอ้ย
หนึ่งสี่ ศรีสะเกษ
คือวัดบางปิ้งเครื่องหนัง
นะฮะสองคันนี้มันปล่อยเข้ามาเลยนะครับ
พอผู้จุดตุ้มกันหนังก็ต้มต้มต้มลิเกก็ป้องลิงป้องลิงหมอลำก็
ข้างหลังนี่เป็นของทีมงานอูอิง
หมอลำก็วันแม่น
ครับ เข้าไปยัง
แต่นี่ก็สิเป็นจังซี่ล่ะ
แหมเอาหางานไม่เข้าเลย
บรรยากาศตอนนี้ก็สิ ย่างยามพี่ยามน้องแล้วก็สิหาแนวกินนอนเด้อบัดนี้
นักดนตรีเล่นน้ำกันเส้นเลย
มีกันดอเด็กกระดอใหญ่เลยนะคนคนดอ
แล้วแล้วก็สิ มา มาเสกสาวหาแต่ก็สิฝากพ่อคำมอดนี่นี่เสกสาวแล้วก็แล้วเลยสองเพลงเลื่อนลูกสาวสิมาเช็คกันแล้วแต่นางสองเพลง
ดอหัวใหญ่มันก็จะมีหัว ครับ ว่าไง อ้าวแล้วมึงให้กูประกาศทำไมอะโกรธทุเรศ
ให้นางมาเสกกันแล้วแล้วนางก็มา
อ้าว
ก็มีจัด
โอ้
นางกำลังเก็บเห็ด
แหมผมยิงเอ้ยเนี่ยเธอหนีหลอกเข้าไปคุยกับหลวงพ่อแล้วจะปล่อยให้ใครประชาสัมพันธ์ทำไมกันเนี่ย
ไปบอมาตีสองเนี่ยไปบอ
เดี๋ยว เดี๋ยวปล่อยทีมงานมาสี่ห้าคนนะแต่งตัวได้สวยเดี๋ยวมาที่วัดป่าลอยฟ้าด้วยนะอูยิง
พอผมจะกลับก่อนสองสามหมื่นอยู่
เอออย่าให้มาเป็นโกศกด้วยเรียกเรียกญาติโยมแฟนคลับ
กำลัง กำลังกำลังสิขายอ่ะเสียบัตรแข็งกลับบาทสองพันใบแล้วก็ขายบัตรแข็งในนั่น
ที่ไหน เขาไม่ใช่ลิเกสอนราม
ในอ่า ในไลฟ์สด
มาลำถวายชื่อ
แต่ว่าเพิ่นซอยมาสองสามหมื่นหรอ
โอ้
เดี๋ยวก็ต้นกล้วย
ซอยขาปัดแข็งอ่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้ขายเด้ออันนี้เพิ่นซอยมาซื่อ
อย่าไปเจอ หลังต้นกล้วยสามต้น
เขาบอกให้
ตัดมาข้างห้าต้น
ให้ขายก็เลยว่า
แล้วก็ไม่เอามา
นี่ครับ
ให้มันเสร็จงานลูกสาวก่อน
ทิ้งด้วยนะก่อน นั่น
ฟัง
เออมี
ลอง
พ่อครับ
คนช่วยเยอะเลย
ไปแบกกลับมา
เออ
คนละสองบัตรสามบัตรเวลาไหลฟ์สด
ไอ้พวกนี้
เออ
ให้เข้าบัญชีเข้าบัญชีไป
แม่ปากจริงๆไอ้คนใช้ปากเจ้าจริง
บัตรละร้อยบัตรละร้อยทำบุญ
เอามาหาปะ
ก็คือทำมาได้ทำมารับปุ๊บคือไปเก็บหนังงานทำบุญหมดเลยทีเนี้ย
นี่มามามาเออ เออแฟนคลับเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะครับ ที่จะจองเก้าอี้ ผมยังไม่เห็นยังไม่
วันที่เท่าไหรก็
งานพ่อกานต์ชัยนะครับ
เห็นหน้าสัญญาณเลยหน้าแฟนคลับเขารออยู่ที่คอสะพานนะจะเอา
ปีหน้านะครับงานพ่อกานต์ชัย
หกแปดลำเพลินโชว์
เก้าอี้อะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
เออ เก้าอี้การกุศลนะครับ
ก็เลยซีเรียสว่าคนเสียหลายหรือบ่หลาย
ยังไงก็เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับ ตอนนี้เขากำลังเดินทางมา
มีนาใจเรือพวกไง ปีหกเก้า
สำหรับแฟนคลับของอุ้งอิง
ยี่สิบเก้ามีนา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
เก้า จองเรียบร้อยแล้ว
มาไกลนะ
เจ็ดศูนย์นี่ระเบียบก็ต่อรองกันอยู่นี่
โอ้ยปูนี่
ของผมผมคุยกับบอลโจแล้วขาจะมือ
ไปขัดคอ
บอก
ไปขัดคอใครไม่ขัดไปขัดคอเขา
มือไหน
ของพ่อยุทธนะครับ
แหมพี่บอก
นะ
ขาผมขาเงินในกระเป๋าน่ะ
พักกันบ้าง ปูกลับ
ว่าตามันห้อง
ว่าไปถามมือได้มันว่าพอหยุดมาถาเงินในกระเป๋า
เอา พันธิธาของเจ้า
นะครับ
ฝากประชาสัมพันธ์วันที่ยี่สิบแปด
ขอบคุณมากครับสำหรับทีมงาน
ยี่สิบแปดที่วัดป่า
มกรา
นี่ครับ
แสงธรรม
วัดป่าแสงธรรม
แสงธรรมพรหมรังสีโคราช
อ๋อ
28 งาน
บัตร
นี่
เดี๋ยวเรามาบอกทีมงานรถคอนวอยนะครับ
พระป่าสามัคคี นะครับสาวน้อยเพชรบันแพง
ที่เข้าไปจอดในศาลาโดม
หาป้าสาวน้อยป้าพ่อโจป้าป้าทีมงาน
บัตรจักบาท
นะฮะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย
บัตรร้อยสี่สิบบาท
บัตร 140 บาท
ทุกคันเลยนะฮะให้กับมูลค่าให้สถานที่ของเราที่หมายกว้างดูกว้าง
โดยผู้จัดใจดี
เสียบี้
จนไม่มีที่จะจอด
งานพ่อบี้นะครับนี่
นะ
ไม่ที่จริงเป็น
งานเสียบีครับ
แล้วแหมยังมีนี่นะ
งานหลวงพ่อแต่ว่าหลวงพ่ออย่าโตนว่าขาดทุนหรอกว่าแล้วว่า
ทีมงานของเอ็มร้อยห้าสิบ
ถ้างั้นบี้ไปทำเอานะ
เออประกาศเต็ม
นี่เพราะนั้น FC แฟนคลับ
เออ
ซอยกัน ซอยกัน
ซอยกันซอยกัน
ไอ้แกง
ให้
โคราช
เออทีม
เสียบี้
แล้วก็
งานของเอ็มร้อยห้าสิบอะ
เป็นเจ้าพื้น เสียบี้เพิ่นก็เว่าไว้แล้วว่าขอให้
ต้องมาซื้อที่ซื้อทางเจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้ได้หมอลำก่อน
ขอให้ได้หมอลำก่อน
ก่อนนะเอามาสักแพ็คนึงเลย
แล้วแต่หลวงพ่อ
ที่เหลือแล้วแต่หลวงพ่อยกถวายเลย
เออ เนี่ย
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็จัดให้หลวงพ่อล่ะ
กรมแรงงานเออ
เออ
เสียบี้เสียบี้รับ
แล้วก็ไม่เห็นง่ายหลวงพ่อ
กรรมการ
มาเป็นเจ้าภาพหมอลำ
กรรมการเขาจะได้ฉัน
ครับ รับเป็นเจ้าภาพจัดงาน
นะเออ
นะ
แต่ว่าเก็บได้เท่าไหร่
เออ อะไรของมันเนี่ยไอ้วิน
จ่ายค่าหมอลำเบิดแล้วยกถวายพานสู่
เออ
วิน
พ่อ
แม่น
ว่าสิเฮ็ดอยู่
ถ้าเป็นลูกพ่อเรามันโดนเลย
ว่าสิเฮ็ดอยู่หลังปีใหม่ ให้งานลูกสาวเสร็จก่อน ให้งานลูกสาวเสร็จ
โอ้โห คุยกันเองกันแล้วกัน
จะได้ไปทับกัน
เดี๋ยวจะไปทับกัน
คุยกันเองกันกับเรา
ยังไงก็ขอให้งานลูกสาว
คุยกันเอง
มันสิคาราคาซังกับเจ้าอันใดเป็นอะไร
แต่เก็บที่ติดปวดหัว
เดี๋ยวกันถ้าบุญน่ะถ้าบุญ
ระวังรถด้วยนะครับ
ซ้ายบุญโผด
แล้วเราก็จะ
สำหรับรถ
ร้อยสิได้บาป
เชิญชวนด้วยเพราะว่า
ที่จะเข้ามาใน
สาวน้อยเป็นเจ้าภาพ
จากจากที่ได้บุญได้บาปด้วยบัด
โอ้โห ไอเด็กวัดขาย
แม่จมด้วยบัด
ขายน้ำอีกแล้ว
สาวน้อยเป็นเจ้าภาพ
ก๋วยเตี๋ยวไม่ขาย
สาวน้อยเป็นเจ้าภาพเพราะว่ารับปาก
โอ้โห
น้ำผาป้า
หลวงปู่ไว้แล้ว
มัน
พร้อมนี่
จะไปไว้ที่ไหน
ก็สิซุ่มเฮาก็สิร่วมกันผู้ละห้าละสิบผู้ละ
ไอเด็กวัดไอ้โอ้ย เลย
แอน
ผู้ใดมีหลายก็หลายอย่างเสียกันใช้สิก็สิช่วยหลาย
ฮะ อ๋อลืมไปว่าไก่วัดไก่แจกหมดเลย
เนาะ
ครับผมท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อครับเด้อนี่ครับ
ไม่มีไม่มีน่องไก่
จักหมื่นผาป้าตั้งต้น
ก็ฝาก
ตั้งต้นตัวเจ้า
นะฮะ
ช่องเดช JO1
ตั้งต้น
ต้องขอขอบคุณอย่างสูงครับ
Official นำเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
มาเป็นเฮ็ดบัตรข่อย
เนี่ยทีมงาน
นะครับ
ก่อน
ชูสองนิ้ว
ฝากช่องเดช JO1 Official นำเด้อครับขอให้พี่
บัตรเจ้ามีนะไหม
วิทูวิตันดี
น้องร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
อันนี้มักกะลาไหม
เอ็มร้อยห้าสิบ
ทุกผู้ทุกคนปังๆคร
อ๋อเหรอ
คนรุ่นใหม่
ั
ที่หลัง
คนรุ่นเก่าเหมือน.
บผม